อีหยังกับคุณตา
เก้าอี้เนี่ยเอาไว้ทางในเฮือนเลยจังได๋ครับ
อืมบ่เป็นหยังดอกบัดยามเจ้าสิลงปัด มานั่งปัดยากเด้ถ้าไปเฮือนน่ะบ่เป็นหยัง ถ้าเขาสิรักก็ให้เขารักโลดคุณตาเนาะ
<laughs>
เออบ่เป็นหยังหนูซื้อมาให้แล้ว เกรดเออย่างดีนะคะนี่ อย่างดีเลยหนูซื้อให้นี่
บ่บ่ได้ทุกคนมีหลายอย่างมัน
ของของแพงเลยแหละ คือหนูซื้อให้ย่างแข็งแรงย่านคุณตาล่มนะ ปัด นั่งไปมามันเอียงปะถือ กับข้าวหนูให้มาเศร้าเบิดเลยเนาะ
ยังอยู่อาจารย์
ยังอยู่บ่อืมยังอยู่ อืม ฮะ ไอสิเมื่ออะไรบ่ เออเออเมื่อก้อนก็ได้สิเบิ่งคุณตาก็สัน
ครับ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 
เออ เมื่อก้อนละ
ครับโชคดีโชคดีครับ
เออเออเออได้ได้ ให้ปุ้ยกลับแล้วนะคะ พี่ชายปุ้ยกลับแล้วเหลือเราบัดนี้ อยู่ไปเพื่อนคุณตาก่อน
ครับครับครับ
เออ
บ่เบียงอาจารย์
เฮ้อบ่เป็นหยังว่าสันเอา
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูปัดก่อนขนมันหลายคุณตา เออขนแต่ขนหลายแห้งคนพี่เออพี่ชายปุ้ยกลับแล้วพัว ไปขอบคุณมากมากไอ้ปุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูปัดให้ก่อน ไป เออเปลี่ยนกับบ่เปลี่ยนเออ โอ้ยไปคุณตาบัด แต่เกงก็สิรุดเอ้า รุดแหละ เออ เกงแบบนี้เนาะมักนี่ ขอบคุณพี่ชายปุ้ยมากๆนะคะที่ ที่มาช่วยนะถ้ามันไม่มีไอ้ปุ้ยนะก็ ยากจะน้อยละเฮาผู้เดียวนะคะ จากสิตัดจากยังครบหมดละ คุณตาจะกินข้าวต้มบะแกะได้อยู่เนาะ
ครับครับ
เออหนูจะได้เมื่อได้บัดนี่เด้อ
ครับ เก้าอี้เอาไว้ไล่เลยอาจารย์เลย
เฮ้อ เอาไว้นั่นแหละบ่เป็นหยังดอก ผู้ใดสิลัก
หนูว่าบ่ได้เลยอาจารย์
ให้เขาเอารถถ้าเขาสิลักอ่ะ
<laughs>
จักสิว่าในใดก็หมดคำเว้าแล้วบ่ได้ไว้ในเฮือน เสียไว้ในเฮือนพูดน่ะคุณตาสินั่งจังไดถ้าไว้ในเฮือนน่ะ มันก็นั่งบ่ได้แม่นบ่
เอาตัวอื่นมานั่งก็ได้อาจารย์เลยตัวไม่เอาไว้ซะ
คุณตาขาหนูซื้อมาเนี่ยเพื่อให้คุณตาได้นั่งเด้อ
ครับครับผม
บ่แม่นให้เก็บไว้ เด้อ
ครับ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 
เออ ถ้าเก็บไว้จักสีมาใส่เฮ็ดหยังเนาะคุณตาเนาะบ่ต้องเสียดายมันดอก
<laughs>
ถ้าเขาอยากเอาของเฮาไปก็ให้เขาซะ ปล่อย หูอยู่วันใหม่ แต่ว่าหนูก็อยากให้ใส่อย่างดีเนาะคุณตาเนาะย่านคุณตาล้ม
ครับผม
มานั่งดูล่องเบาะน่ะลองมานั่งดู อยากให้นั่งล่องเบาะกัน อืม เบิ่งเจ้าของเด้อคุณตาเวลาบ่มีคนอยู่นะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าไหมฮะ มานั่งคุณตา นั่งดู เออเออเป็นอะไรบ้านี่
ครับ
นิ่มดากเลยเนาะ
ครับผม
เออ หนูกลับเลยเด้อบ้านี่เด้อ
ครับครับครับอยู่ดีเพียง
อยู่ดีไม่แห้งได้
ครับครับ
จักสิว่าได้ อยู่ผู้เดียวละบ้านี่เด้อ
ครับ
อืม หนูก็สิมาหาคุณตาเรื่อยๆดอกบ่ได้ถิ่มไปไสเด้อคุณตา
โอ้มือเนี่ยโอ้
ฮะ
พอนังจันเม็ดงานแล้วมือ
เออแล้วเดี๋ยวหนูจัดการเองตัวนั้นน่ะ
ครับ
บ่ต้องย่าน เรื่องเฮ็ดงานน่ะเฮ็ดแน่พักแน่หั่นแหละเนาะหนูกับแม่ตาเพิ่นยายจันนั่นน่ะ
ครับ ครับครับ
เพิ่นก็บ่มีอยู่บ่มีกินคือคุณตานี่ล่ะเนาะ
ครับผม
อ่าแม่ตากันนะคะ หนูก็เฮ็ดได้เท่าที่หนูเฮ็ดนะคะ หนูก็ ช่วยเหลือไปเรื่อยทีเล็กทีน้อยคุณตาเอ้ย
ครับผม
เมื่อกี้น้ำขวด เย็นๆน่ะเบิดเลยบ่ หรือว่าคุณตาทิ้งไว้ใส่ ใส่น้ำขวดเย็นๆเมื่อกี้ แสดงว่ากินไปแล้ว บ่เห็น นอนยังมีความสุขเลย ใส่บะเบิ้งเสื้อผ้าใส่แท็กทีมนะโอ้ยคุณตาอยากคักเลยบัด หนูไปกันเด้อ
ครับผม
อืม หิวข้าวหิวน้ำก็จกเอาในถังนี่ได้ นักด่าบ่สิมาจักโมงก็บ่จัก
จักแล้วอาจารย์จะคำบุญบ่อยาก
เออใส่ว่า เอาใส่ กับข้าว ใส่บอกกับข้าวนั่นเหลือที่หนูเอาให้น่ะเบิดเลยได้ คุณตากินเบิดเลยได้
ครับบริกยาแล้วอาจารย์บุญเปลี่ยนบ่
อืม แต่ว่ามีข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มอยู่เด้อ
ครับผม
เดี๋ยว หนูเอากล้วยทอดให้เนาะกินกล้วยทอดเนาะซะเนาะ เนาะคุณตา
ครับ
หนูมีกล้วยทอดอยู่หนูเอากล้วยทอดมาให้ก่อน เป็นงานนะคะ ชีวิตของฉัน มันก็เป็นแบบนี้ แต่สิ่งดีๆเราก็ควรเก็บไว้ในใจ กล้วยทอด ให้คุณตาก่อน พอสิหิวอีก ตอนแรกจักสิได้มาหรือบ่มายังบ่รู้นะคะ โอ้ ควรคิดพินิจให้ดี โลกนี้จะมีอะไรเหมาะสม จับ เอ้ยเอ้ย จับข้างเลยเออนี่เด้
โอ้ยอาจารย์
เอาไว้พอแล้วบ่
ครับครับ
เอ้ยแกกินแล้วนี่นะกินแล้วกินอีกอยู่
อืม
แซ่บบ่
ครับ
กินก่อนกินก่อน เฮ้ยเฮ้ย พอเนาะ
ครับครับ
ไปลีเดอร์บัดนี้เด้อ
ครับผม
เออ พักผ่อนก่อนนะคะ
อยู่มันก็ยืดใจ
จ้าคุณคุณตาก็คือกันเด้อคุณตาอยากอายุยืนอยู่บะ อยากอายุยืนอยู่เนาะ
ครับผม
อืมอยากอายุยืน บ่ถิ่มบ่ป้าคุณตาไปใช้ดอกอยู่นี่ละ นะคะ จะได้กันดูแลกันตั้งหลายเดือนแล้วสิถิ่มกันก็จังใดเนาะคุณตา
ครับผม
ปิดที่ว่าประตูนี่ว่าจังซี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะว่า มันอัน มันร้อนนะคะตอนนี้ มาดามเมืองโพธิ์ขออนุญาตเมื่อก่อน เอาเสื้อให้เพิ่นเอาเสื้อไปซักก่อนเดี๋ยวสิไปซื้ออันแปรง แปรงคัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซื้อแปรงคัดเสื้อกัน เป่าออกก่อน อ่าเก้าอี้สีแดงเพิ่นก็ซื้อให้คุณตา อย่าไปเอาของเพิ่นเด้อผู้ใดก็ได้เด้อ นี่แข็งแรงมากเลย ราคาร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ก็แข็งคือกันแต่ก็แข็งคือกันตัวนี้ก็ดิยังดีคือกัน คือเอามาให้สองอันเลยใส่ ไปบัดนี้ สิเขาในเมืองอัปโหลดงานก่อน ย่านน้ำบ่พอกินว่าซั่น เสื้อเอาไปซักให้คุณตานะคะ เย้ ไปเลยตัวเตืองเนี่ย ไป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 เดี๋ยวแม่จะไป อัพลางานสักหน่อย ไปไปไป ไปไป ตัวตึงตัวตึง กินแล้วเช้าเนี่ย โอ้ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ